สวัสดีค่ะ คลิปที่ 4 ในโปรแกรม 7 Day Easy Only Dumbbell วันนี้วันที่ 4 ค่ะ เรามาบริหารหลังแก้ปัญหาเนื้อเยอะไขมันสะสม เราจะเก็บกระชับให้สวยเข้ารูปด้วยดัมเบลค่ะ หรือจะใช้ขวดน้ำแทนได้นะคะ ฟิตกันที่บ้านด้วย 5 ท่าบริหาร มือใหม่ทำได้แน่นอนค่ะ ในโปรแกรมคู่แฝดพี่ซิงทำเอาไว้ 7 วันออกกำลังกายแบบทั่วร่าง แบบใช้ดัมเบลหรือแบบ bodyweight ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดโปรแกรมนะคะ
Mountain.